สวัสดีบอง เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
สวัสดี ฉันชื่อ
Huggy Wuggy
Huggy Wuggy ฉันจะมากินแซลมอนโชว์เพื่อนๆนะ ไหน ไหนน่ากินแซลมอนเป็นหรือเปล่า
ไหน ขอเอาเส้นก่อน
ฉันชอบแซลมอนมากเลยนะ นี่ แล้วฉันก็ชอบอันนี้ด้วย
แต่แต่ฉันจิ้มอันนี้ได้
ไหนเธอกินเป็นหรือเปล่า กินโชว์สิ เฮ้ย เธอกินแซลมอนเป็นด้วยเหรอ โว้กินหมดคำนึงเลย แล้วถ้าฉันอยากจะกินบ้างล่ะ ทำยังไง
เออ เออ
อันไหนของฉัน
เนี่ย
เหรอ
อันนี้น่ากินกว่ามีมุกด้วย
โอเค ฉันจะกินหอยเชลล์
แต่ของเธอแต่ของเธอก็มีปลา
โอเค เดี๋ยวฉันไปกินแซลมอนก่อนนะ เพื่อนๆ บายบาย